สวัสดีครับ TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงวัดจันทร์นะครับ บ้านวัดจันทร์ครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับ ผมอำเภอที่ 878 ของประเทศไทยนะครับ ก็ ที่นี่เป็นศูนย์พัฒนานะครับ เป็นของมูลนิธิโครงการหลวงครับ บรรยากาศร่มรื่นทีเดียวนะครับ ผม มีแปลงผักอย่างที่เราเห็นข้างหน้านี้นะครับ เป็นแปลงผัก แปลงกะหล่ำแปลง ผมไม่แน่ใจมีผักอะไรบ้างนะครับผม นี่ครับ มันจะเป็นออกเป็นผักสลัดนะครับ แล้วก็ ใกล้ๆแต่ที่แน่ๆคือต้นนี้ครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ อันนี้คือ แน่นอนครับคือกาแฟครับนี่ครับต้นกาแฟนะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะซูมเห็นเมล็ดกาแฟไหม อันนี้ครับเมล็ดกาแฟนะครับผมเนี่ยครับ ที่เห็นกลมๆนั่นนะครับ นี่คือต้นกาแฟครับนี่ครับเมล็ดกาแฟ บรรยากาศที่นี่ถึงแม้จะเป็น ต้นเดือนเมษาจะเริ่มเข้าหน้าร้อนนะครับผมแต่ว่า อากาศยังเย็นสบายอยู่ครับ นี่ครับเราดูบรรยากาศของ รอบๆศูนย์พัฒนาโครงการหลวงนะครับ บ้านวัดจันทร์ครับ ที่นี่ผมเข้าใจว่ามีบ้านพักให้บริการด้วยนะครับ นี่ครับพักที่โครงการหลวงได้ตรงนั้นนะครับ ด้านไกลนั่นนะครับ เมื่อกี้ที่ผมผ่านมาคือ เป็นบ้านพักนะครับผม มันจะเปิดให้เข้าพักได้ครับ อย่างที่ ผมบอกนะครับที่นี่เป็น ป่าสนสองใบขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเพราะฉะนั้น อำเภอนี้ต้นสนเยอะมากครับไปที่ไหนก็เจอแต่ต้นสนสองใบแล้วก็แต่ละต้นนั้นสูงทั้งนั้นนะครับ ผมว่าต้นอย่างที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เกือบจะ20 เมตรนะครับผมบางต้นนี่สูง20 กว่าเมตรนะครับ เยอะมากครับ สนสองใบ ทำให้ที่นี่บรรยากาศร่มรื่นนะครับผม น่ามาท่องเที่ยวทีเดียวผมว่าเข้าใจว่าหน้าหนาวนี่ นักท่องเที่ยวน่าจะเยอะ เพราะว่าอากาศจะเย็นมากๆนะครับแล้วก็ที่นี่ ที่ อีกจุดหนึ่งครับออปนะครับหรือว่าองค์การป่าไม้ บ้านวัดจันทร์เนี่ยนะครับผม มีดอก ซากุระเมืองไทยครับดอกพญาเสือโคร่งด้วยครับงั้นจะสวยมากๆครับเต็มโครงการไปหมดนะครับ นี่ครับน่าเที่ยวครับ